พี่สุทนครับเลขเอามาจากย่ามนะโอ้โหเลขนี่สวยนะพี่สุทนนะ
เออสวยเลยมัน
ปูเข้า ปูเข้าแล้วเขียนเลขให้
ปู ปูเขาเขียนเลขให้ว่ามันมีปุ๋ยมันมีปุ๋ยจะใส่ข้าวเขียนให้นะ
เขียนให้เลย
เขียนให้แล้วก็เอาไปซื้อไป
เอาซื้อไป
อืม
แค่สองตัวเอง
สองตัว
สามตัวบอก
สองตัว
สวัสดีครับพี่สุทนสวัสดีครับ โอ้พี่สุทนคือสะพายถุงยามมาแต่ไสเนี่ย ขอขอตัวเบิ้งเน่ยังถุงยามเนี่ย ได้ยังเนี่ย
ว่ามีแต่เงินมีแต่ทองเนี่ย
มีแต่เงินมีแต่ทองบ่
สวัสดีครับ
มีแต่เงินเดี๋ยวดูหน่อยมีอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร
เฮ้ยหนอทำไม
มีแต่เงินมีแต่ทองนี่
อู้ มีเลขด้วย อู้เอาทำไม อันนี้มันลายมือหลวงปู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เลขทรง ใครเขียนให้ตัวไหนเนี่ย
เลขส่ง
เขียนให้ตัวไหน
มันสองสามวันแล้ว
ไม่ใช่สองสามวันโอ้โหเข้าทางเลย ยังไงสองสามวันปู่ประทับร่างผ่านร่างมาหรือเขียนให้เลย
อืม
ผ่านร่าง
ข้างล่างนั่งข้างนั้นนะ นั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็นอนอย่างนี้นี่
ผ่านใครผ่าน
มันมาจากยโส
ผ่านมาจากยโส
อืม
ผ่านมาจากยโส เอาเพื่อเสียงดังๆต้องขอเสียงพี่สุทนชัดๆเลยอ่ะไม่ไปไหนแล้วนี่ขอขออนุญาตเด้อพี่สุทนเด้อ อ่า พี่สุทนลองเล่าให้ฟังนะเขาผ่านร่างแล้วเขามาทำยังไงบ้าง
โอ้เขาก็
ปู่ผ่านร่างผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงก็ว่า โอ้ยเอาเว้ยยมน้ำมันก็จิรดะเสรา
โอ้ไม่มีปุ๋ยใส่นา
อ่ามันมีไปใส่นะ
ครับ
<laughs> เลยเขาเอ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 ากระดาษมาว่ะ เอากระดาษมาเขาก็นอนนั่นตรงตรงหลุมนั่นแหละ
โอ้
ก็นอนอย่างนี้นี่นอนตะแคง เขาว่าเอ้า เอาเขามากับเขาก็เขียนให้เนี่ยเขาเขียนอะไรนี่
เขียนให้
ก็
โอ้
เอาเอาไปซื้อปุ๋ยก็ว่า
เอาไปซื้อปุ๋ย
อ่า
และเป็นตัวเลขอะไรถ้าพี่ตนดูออกมาเยอะแล้ว
นี่นี่อันนี้มันเลขหกนั่นนี่
หกหกอะไร
หกเจ็ดเนาะ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อืม
หกเจ็ดอ๋อ แล้วด้านหลังเขียนอะไรให้อีกด้านหลังอ่ะ
ตอนหกอันนี้ก็หกนี่ก็เจ็ดหกหกเจ็ดมั้งนี่
หกหกเจ็ดอ๋อหกหกเจ็ดอ่ะ
อ่า ด้านล่างก็เขียนเนี่ยเหมือนกันแหละนี่
อันนี้ตัวไทยบ่
อืม
ตัวไทยบอก
อันนี้เจ็ดเหมือนกันอันนี้หกนี่ก็เจ็ดสงสัยอันนี้เก้าบ่หกเก้าบ่
หกเจ็ดเก้าอย่างนี้บ่ค่ะ
อ่า
ตัวไทย
เจ็ด ตัวไทย
ตัวไทยอะไร
ตัวลองหันหมุนให้มัน ปูหมุนไปหมุนมาสิมันเป็นยังไง
มัน มันยังไงก็อย่างนี้แหละนี่
เออยังไงดูสิเออเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เลย
อืมอย่างนี้เนาะ
อืม
ไล่มือหลวงปู่ไม่เป็นจะไม่คล้ายๆเลยนะ เหมือนไหม
อ่าอะไรปู่หลวงปู่เขาทับรังมาเนาะ
อ๋อปู่ประทับร่างมา
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เขียนก่อนตรงนี้ก็เขียนทีหลังตรงนี้ก็เขียนอยู่ในบน
ปู่ประทับร่างมา อืม
เขาลงมาทางล่างเขาขอกระดาษเขาเขียนอย่างนี้นี่ อืม
ก็เลยให้เลขซองให้ซองไปเลย
อืม อืม
ให้เลขซองเลขซองหลวงปู่สวงนั่น
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
หกหกเจ็ด
ผู้หญิงผู้หญิง
อ่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อปู่ประทับร่างเป็นผู้หญิง
อืม
หนึ่งหกเจ็ด
เคยมาไหมคะเนี่ยลุง
เคยมาสองสามครั้งเลย
เคยมาสองสามครั้ง
อืม
แม่นไหมตอนตอนมา
ตอนมามันก็ถูกอยู่
ถูกไหม
มาครับมันไปถูกสองงวด
อันนี้งวดที่สาม
อืม
งวดที่สาม
โอ้แสดงมาถูกมาสองงวดแล้ว อยู่ยโสธร
อยู่ยะโส
ยะโส
มาคุยเขมรไหม
คอมเมนต์บ้างเล่าบ้างเราพูดนะ
ฟังออกไหมคะเนี่ยเวลาปู่เข้าแล้วพูดเขมรฟังออกไหมคะ
ฟังออกอยู่
อ๋อฟังออก
อืม นู่นของเขาก็นอนนั่นนั่นนอนตรงนั้นเอาเอาขาลงลุ่มนะเขาก็นอนอย่างนี้เนาะ
อ๋อนอน
นอนตะแคง
โดนแทงเหมือนหลวงปู่เลย
เออนอนตะแคงบนเขานอนอย่างนี้นะเอาขาลงนั่น
อ๋อไปนอนตรงจอมปลวก
อ่ะยองจมปลวกนั่น
แล้วก็เอาขาเอ่อลงในหลุม
เอาลงในหลุม
อืม
เขาก็โอ้หลวงปู่ไม่มีปุ๋ยจะใส่โอ้ไม่มีข้าวจะโอ้ไม่มีปุ๋ยจะใส่ข้าวเนี่ย เขาก็เอาอันนี้เอากระดาษมาเขาก็เขียนให้เนาะเอาไปซื้อไปซื้อปุ๋ยก็ว่าถูก
อืม
ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อลุงบอกว่าไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยใส่ข้าว
อืม
อ๋อ
เขาก็เขียนอันนี้ให้เอาไปซื้อก็ มันถูกวะ
ซื้อซื้อไว้ยัง ซื้อไว้ยัง
ยัง
ซื้อจะได้ปุ๋ยมันจะไม่ซื้อนี่
ซื้อแล้วนี่เลี้ยงนี่ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่
หกเจ็ดเนี่ยนะคะ
ได้กี่ใบแล้ว
สามใบ
สามใบหกเจ็ดสามใบ สามตัวเลยนะ
เออสามตัวเลขชุดเนาะสี่ร้อย
อ๋อชุดละ
หนูเห็น
สี่ร้อยนี่
พวกนี้
อ๋อพกสายย่ามด้วย
พกสายย่ามเพราะว่า
แล้วกระดาษตัวเลขนี้ก็ใส่ย่ามด้วยใช่ไหมคะ
สายย่ามด้วย มันหลวงปู่ให้ทักนะจริง
อืม
พี่ทนจะไม่บอกนะ เหมือนจะรู้เลยนะเนี่ยเมื่อกี้เปิดดู
โอ้กระเป๋า สมัยหลวงปู่ยังอยู่
อ่านี่ อะไร
กระเป๋าหนัง
ที่ซื้อนี่
อ่านอ่านตัวเลขลำพีตนเลขอะไรนะ เลขอะไรนะ สองล้านอะไรเลขเลข เลข
เลข
อ่าน
สี่เจ็ดหนึ่งหกหกเจ็ด
สี่หนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งหกหกเจ็ด
สี่เจ็ดหนึ่งหกหกเจ็ด
เออ
หกตัวรางวัลที่หนึ่ง
หกตัวรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้าน
ผม
สิบแปดล้านโอ้อย่าลืมเด้อลุง
อืม <laughs>
<laughs> อย่าลืมเอสนีนะคะ
อืม อืม
อ๋อ ก็ ถ้าถูกนี่มีหลักฐานไว้พร้อมเรียบร้อยแล้ว
เออนี่
ชุดสามใบ
จะถูกจะมาทำข่าวที่เลยนะ
อืม
ให้เร็วที่สุด ชุดสามใบ เลขชุดด้วยเลขสวย อ่ะ ลุงปลุกตัวเลขนิดนึงนะ เข้ามาเฉยๆแบบไม่ได้ประทับร่างเอ้ยแบบแบบไม่ได้ทำพิธีอะไรไม่ต้อง
เขาทำพิธีแล้วเขาก็มาเขาเขามาหลวงปู่เขาก็เข้าหลวงปู่เข้าเลย
ขอขมาด้วย
อืม
ครับ
พูดไหมคะ
พูดแล้วพูด
พูดพูดเยอะไหมคะ หรือว่าไม่ค่อยพูด
ไม่พูดเยอะหรอก
ไม่พูดไม่เยอะ
ไม่ค่อยพูดเลยใช่ไหมคะ
ครับไม่ค่อยพูด
อ๋อ
มียันมีอะไรเขียนอะไรไหมไม่มี
ไม่มีอันนั้น
มีเขียนแค่ตัวเลขอย่างนี้
ลุงเชื่อไหมคะลุงหรือว่าอะไรยังไงคะลุง
เฮ้ยลุงก็เชื่อแล้วเนาะเขามาสามครั้ง
ไม่ถาม อ๋อ
มาสามครั้งเลยเชื่อ
ลุงเชื่อ
ทุกเลขสามครั้ง มาสามครั้งทุก
ไม่ไม่ทุกไม่ทุกอันครั้งเดียว
ไม่ถูกครั้งเดียว
ถูกสองงวด
สองงวด
อีกงวดหนึ่งไม่ถูกก็วันงวดที่สามที่สี่มาใหม่
อืม อืม
ก็คืองวดนี้หนึ่งกันยาหกห้า
อืมอืม
มาใหม่แล้ว
อ๋อ แสดงว่า งวดหนึ่งไม่ถูกก็เลยไม่มาไปปักหลักก่อน แล้วก็มาเอางวดนี้ อ๋อ
อ๋อนี่คงจะทุกมั้งนั่นอันเลขอันนั้นมันก็ออก สามสองงวดแล้วนอนเลขเขาปิดไว้นั่น
เลขอะไร
อันนั้นว่าปิดไว้นะแปดสามก็ออก
ปิดไว้ตรงไหนแล้วคะ
เอาก็เลขสี่หนึ่งสี่เก้านะ
หนึ่งสี่เก้าอ๋อ
เออเมื่อมันออก ทั้งล่างทั้งบนนะสี่เก้าเก้าสี่
โอ้อาจารย์สมจิต
เอออาจารย์สมจิต
การสมจิต
อาจารย์สมจิตมาเขียนไว้
เขียนไว้แปะ
อ่า
อ๋อ
อันนี้ก็มันยังหกเจ็ด
ไว้
อย่างหกเจ็ด
จ้า
อ่า
พอดีมาเข้ากันกับตัวนี้
อ๋อ
เออของกันกับตัวนี้
เลย นี่มามาเข้ากันกับตัวนี้
สงสัยมันจะหกเจ็ดแปดบ่หรือยังไง
มีทนคิดชอบเลขอะไรได้เขียนไว้เลขอะไรนะ
ก็เลขนี่แหละเนาะ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เออ
พี่ทนว่าหก
ถ้าถ้าถ้า ตรงนี้ก็นี่ก็หก นี่ก็หกนี่ก็เจ็ดสงสัยหกหกเจ็ดบ่ เลขสามตัวหรือมัน ไอ้โลออกเลขนั่นบ่มัน หกเจ็ด
พี่สุทนครับเลขเอามาจากย่ามนะโอ้โหเลขนี่สวยนะพี่สุทนนะ
เออสวยเลยมัน
ปูเข้า ปูเข้าเลยเขียนเลขให้
ปู ปูเข้าเขียนเลขให้ว่ามันมีปุ๋ยมันมีปุ๋ยจะใส่ข้าวเขียนให้นะ
เขียนให้เลย
เขียนให้แล้วก็เอาไปซื้อไป
เอาซื้อไป
อ่า
แค่สองตัวเอง
สองตัว
สามตัวบอก
สองตัวว่าหกเจ็ดนั่นเนาะ
หกเจ็ด
หรือ เลขอะไรวะผมไม่รู้
ขีดอะไรมันขีดอะไรเนี่ยพี่สุทนเนี่ย
ผมไม่รู้เนาะเขาคิดอย่างนี้แล้วนะเออ
เขาขีดเลย อาจจะเป็นหนึ่งหกเจ็ดบอก
ไม่รู้
เป็นหนึ่งหกเจ็ดกัน
หนึ่งหกเจ็ดก็ได้นะ หรือหนึ่งหกเก้าก็ได้ มอง
เอนดี้ว่าอะไรเนี่ย
อินดี้ชอบอ๋อไม่ใช่อินดี้ชอบ
ชอบตัวไหน
อินดี้เห็นหนึ่งหกเจ็ดและหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเก้า
จ้ะ
อืม พี่สุทนเป็นขีดเป็นหนึ่งได้ไหม
ไม่รู้เนาะ
อยู่ที่
ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เนาะ
พิจารณาดูเองนะคะ
อ่าก็พิจารณาดูก็ไม่รู้
อ่าตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้
อาจจะเป็นศูนย์
อ่า
อ่าอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ค่ะ
ก็ได้อ่ะ
โอเคค่ะ
นะครับเราก็มาสรุปตัวเลขกันนะครับเลขพี่สุทนนะครับเลข เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานก่อนนี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับก็มี ผู้ที่มีเซนส์นะครับเนาะผ่านร่างหลวงปู่ปู่ผ่านร่างอะปู่ผ่านร่างแล้วก็พี่สุทนขอนะครับบอกว่าขอเงินซื้อปุ๋ยนะครับขอเงินซื้อปุ๋ยปู่ก็เลยเขียนให้เนาะเขียนให้นะครับ เขียนให้สองตัวนะครับหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดจะมีขีดด้วย ตัวขีดนั้นน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับเนาะตัวขีดน่าจะเป็นเลขหนึ่ง นะครับมีขีดด้วยน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับอ่ะ แต่ให้ดูแบบง่ายๆก็ได้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขนี้นะครับเนาะ เอาเป็นว่าหกเจ็ดแต่มีขีดยาวๆใหญ่ๆหลายเส้นนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหรือเจ็ดหกหนึ่งอะ เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับคุณผู้ชมกระท่อมสูงบ้านจบกตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัด สุรินทร์นะครับอ่ะก็อย่าลืมติดตามนะ คลิปหน้าเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเนาะ นะลืมติดตาม เดี๋ยวเอสจะ ถ่ายทำให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ ทุกงวดนะครับ ที่นี่ก็จะตามทุกงวดด้วยนะครับอ่ะลำลากันไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม